สวัสดีครับผมผม Pond นะครับในที่สุดวันนี้ก็มีตัวละครตัวใหม่เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัวละครสาย fighter นะครับก็คือตัวของน้องแอ็กเนตนั่นเองนะครับผม เป็นตัวละคร fighter สาย auto attack นะครับเพราะว่าทุก skill ของน้องยกเว้น ulti เป็น skill passive หมดเลยไม่ใช่ ulti เท่านั้นที่เป็น skill กดใช้นะครับผมอ่ะในคลิปนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานจริงให้ดูว่าน้องเนี่ยควรเปิดไหมหรือว่าดองก่อนก็ได้นะครับอย่างแรกนะครับผมไปดูกันที่ skill ของน้องกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวของน้องแอ็กเนตนะครับผม
ねえねえ、
โอเคนะผม
漢字誌の標本に載ってない場所には
น้องแอ็กเนตเป็นตัวละครสายโจมตีประชิดมีแปะ debuff นะครับแล้วก็เป็นประเภทควบคุมนะครับผมเพราะว่า
もっと面白い世界が隠れてそうじゃない？
ulti ของน้องเนี่ยสามารถแปะ debuff ให้กับศัตรูได้แล้วก็ควบคุมศัตรูได้ด้วยนะครับผมน้องเป็นตัวละครสายอุปกรณ์กลางนะครับนี่ครับผมเป็นอุปกรณ์ระดับกลางแล้วก็เป็นสายจันเซี่ยวนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคมาดูกันที่ ulti ของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ โอเคถ้าถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็คือ ulti จะยาวใช่ไหมที่ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังเลยนะครับผมตัวของน้องแอ็กเนตเนี่ยมันจะสร้างมิติขึ้นมาผมจะขอเรียกว่าเป็นโดมโดมปราสาทละกันนะผมก็คือไอ้รูป ulti ของน้องเลยนั่นแหละจากนั้นเนี่ยน้องจะทำการ buff อาวุธตัวเองนะครับผมเปลี่ยนการโจมตีปกติเนี่ยให้ให้เป็นการโจมตีแบบบูมแมลงนะครับสิบสองวินาที แล้วก็ในตอนที่น้องใช้ ulti ของตัวเองเนี่ยน้องจะแปะ debuff ใส่ศัตรูนะครับสองอย่างก็คือ debuff ทำให้ศัตรูถูกตรึงเข้ามาตรงกลางโดมนะครับผมแล้วก็แปะลดเกราะลงนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับผมก็คือดึงมาตรงกลางก่อนแล้วก็ทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงห้าวินาทีจากนั้นเนี่ย
先輩たちの手記、読みすぎてもうボロボロだよ。
แปะ debuff ลดเกราะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ลดลงเนี่ยก็คือยี่สิบ
どれも古い話で飽きちゃったんだよね。
เอ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมากๆแล้วก็แปะลดเกราะกายภาพด้วยจากนั้นเนี่ยน้องน้องจะทำการ buff อ่าไอตัวของอาวุธตัวเองใช่ไหมครับผมเป็นการการโจมตีแบบบูมแมลงทั้งเป็นเวลาสิบสองวินาทีนะครับแล้วก็ buff pass อ่า passive skill ที่สองของตัวเองด้วยนะครับผม หลักก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของน้องเนาะ เป็นตัวละครที่เอาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆแล้วผมกางโดมขึ้นมาดึงศัตรูเข้ามาตรงกลางวงจากนั้นเนี่ยลดความเร็วศัตรูอ่าลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แปะ debuff ลดเกราะกายภาพลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวินาทีนั่นเองนะครับส่วนอาวุธของน้องเนี่ยจะ buff อยู่สิบสองวินาทีนะครับผมแล้วก็ทำการ buff เอฟเฟกต์ skill ที่สองของน้องเองนั่นเองนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าไอเอฟเฟกต์ตึงของน้องเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถใช้ skill ulti ได้ไม่สามารถใช้ skill พิเศษได้ด้วยนะครับหรือว่าการการโจมตีปกติก็ใช้ไม่ได้นะครับผมซึ่งถือว่าโอเคนะในห้าวินาทีเนี่ยก็คือมอนที่ถูกรวบมานี่บอกเลยว่าเป็นใบ้นั่นแหละครับผมห้าวินั่นเองนะครับผมประมาณนี้นั่นเองส่วน skill ที่สองของน้องนะครับ skill มีชื่อว่าแกะรอยเส้นพิกัดนะครับผมก็ง่ายๆเมื่อน้องโจมตีปกติครบสามครั้งเนี่ยน้องจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างเกราะให้กับตัวเองนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Max เอช พี สูงสุดนะครับผมเป็นเวลาสิบสองวินาทีแล้วก็ skill นี้เนี่ยเมื่อน้องทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำการเปิด ulti อยู่เนี่ยมันจะทำการ buff นะครับผมจาก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับประมาณนี้นั่นเองต่อไป skill การโจมตีปกตินะครับผมสร้าง damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูในพื้นที่รูปกรวยนะครับ ต่อไปนะครับผมสุดท้าย passive ติดตัวของน้องนะครับวิเคราะห์หลายพิกัดก็คือง่ายๆเมื่อน้องโจมตีศัตรูตั้งแต่สามตัวขึ้นไปน้องจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสายเคลียร์มอนนะครับ ถามว่าเอาไปตีบอสได้ไหม ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ตีได้แต่มันจะไม่แรงเท่ากับเคลียร์มอน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะไม่ไม่ได้เป็นตัวละคร ดี พี เอส หลักขนาดนั้นนะครับผม น้องจะเป็นตัวละครสายเคลียร์ลูกน้อง แล้วก็ให้ตัวเพื่อนๆเนี่ยตีบอสเอาประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นลูกน้องเนี่ยน้องเคลียร์ได้ไวมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวของ บอสเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าให้คนอื่นมาช่วยตีจะไวกว่านั่นเองครับ ประมาณนี้เลย ทีนี้เรามาดูการใช้งานจริงแล้วเดี๋ยวผมจะไปสรุปตอนท้ายคลิปนะครับผมว่าน้องควรเปิดหรือว่าไม่ควรเปิดนะครับผมโอเคใช้งานจริงผมจะขอรีวิวกันที่ตัวของด่านอ่านี่แล้วกันเนาะเป็นซีล่าแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคนน่าจะติดกันที่ซีล่านี้ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะแบบขี้เกียจลง story จนแบบยังไม่เปิดตัวของจิตวิญญาณเร่าร้อนเนาะผมก็จะมารีวิวกันที่ซีล่าแล้วกันนะครับผม โดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมกายภาพนะครับ ขออนุญาตขอ ลาเมียออกแล้วก็ใช้เป็นตัวของ อาติร่างล้ำโลกแล้วกันนะครับผมประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผมเราเราเราจะมาให้ดู skill ของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ นี่ผมโจมตีปกติปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็ แล้วก็รอบรอบสั่นจะเป็นการจิ้มไปยืดแบบนี้นะผมแล้วก็ได้โล่เนาะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับตัวของน้อง แบบนี้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะสร้างโดมผมให้ดูนะครับผมว่าโดมของน้องเป็นยังไงนะครับ นี่ผมปิ้งนี่ผมจะเป็นการสร้างโดมยังไงไหมครับแล้วก็เราก็น้องจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีปกติปึ้งปึ้งปึ้งชิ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 งไปแบบนี้ครับผม ซึ่งก็ ข้อดีก็คือมันจะโจมตีมอนในโดมใช่ไหมข้อเสียก็คือน้องจะไม่โจมตีตัวอื่นๆ ตราบใดที่วงนี้ยังอยู่นะครับผม เป็นข้อเสียที่บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะใหญ่เอาการอยู่ฮะ เนี่ยผม ก็คือถ้าสมมติว่าเรากางโดมนี้อยู่เนี่ยมันจะบังคับตีไปในวงเลยนะฮะต่อให้ว่าในวงนั้นจะไม่มีใครอยู่ก็ตามน้องก็ยังจะโจมตีในวงอยู่ครับผม เป็นข้อเสียที่ผมต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างใหญ่อยู่ถ้าเวลาเอามาตีบอสอะไรแบบเนี้ย นี่ผม ก็ตีตีไปฮะ ผมจะเล่นให้ดูนะครับผมว่าน้องก็เล่นได้ครับผม ตึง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 ผมชอบตัวน้องอย่างหนึ่งก็คือในโหมดของตัวซีล่าเนี่ยน้องไม่ไม่จำเป็นต้องตีตัวของปีกเลยนะครับผมไอ้ทีมนี้แล้วก็ให้น้องตีกายภาพใส่บอสไปเลยจบจบ <laughs> นี่ผมอย่างเงี้ยแล้วก็ตีบอสไปเลยผมแบบเนี้ยปึ้ง นี่ผมตีตีไปแล้วก็เอาตัวของน้องควิน ใส่ไปครับผม นี่แล้วก็ตีไปผมเห็นไหม นี่ครับผมปึ้งแล้วก็ให้น้องบัฟตีไปแบบนี้ฮะช้านะครับผมจะไม่ไม่ไวเท่าแบบเอาทีมตีบอสปกติปกติมานะฮะสำหรับตัวของน้อง ปึ้ง ปึ๊บ ตึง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  เอาใหม่ครับผมปึ้ง ตึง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 เห็นไหมครับผม ตึง น้องจะแบบไม่ไม่ได้ตีไวอะไรขนาดนั้นนะผม ตรงนี้เราจะรอก่อนก็ได้แล้วก็อย่างเงี้ย ที่ผมมันจะไม่ได้ไวอะไรขนาด แต่ก็ถือว่าใช้ได้ไหม ผมคิดว่าก็พอใช้ได้ครับผม เรามาดู damage กันตอนจบนะฮะ
これに懲りたら
คือ
尺度を甘く見ないでね。
นี่ผมเห็นไหม damage น้องก็ถ้าเทียบคือของเนี่ยผมใส่ให้กับตัวของแอ็กเนสมากกว่าตัวของฮาตินะของแอ็กเนสผมเป็นของแดงหมดแล้วส่วนตัวของฮาติเป็นแค่ของเหลืองอยู่เลยนะผมดูดูจาก damage สิบางทีอาจจะใช้เป็นตัวอื่นมาช่วยก็ได้นะครับผมในการทำทีมเพราะฉะนั้นสรุปนะครับผม ในท้ายคลิปตรงนี้เนาะ น้องก็ใช้ได้ครับผมถ้าเราเอาไปเล่นในตัวของด่าน story ที่ไม่ใช่ด่านบอส
丹珠市の標本に載ってない場所には
ก็คือ story ที่มีมอนเยอะๆขึ้นไปอ่ะน้องเอาไปใช้ได้ดีเลยเพราะว่าน้องจะสามารถใช้
もっと面白い世界が隠れてそうじゃない？
passive ของตัวเองได้เต็มที่แต่ ถ้าใครที่มีตัวละครของไอโอนาร่างบรรพบุรุษแล้วก็คือไอโอนาเหนือกาลเวลาเนี่ย
あなたのことは覚えております。
ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ครับผม
マートリー家の
ก็คือใช้ไอโอนาไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
日没島の流浪者。
เก่งกว่าเยอะ นะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่แบบอยากจะเปิดทำ quest เฉยๆเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะมี quest ใหม่มาอยู่ครับผมเป็นตัวเนี้ยเห็นไหมผมตัวเนี้ย ถ้าเราทำ quest เนี้ยให้หมดอะเราก็ได้น้องมาฟรีๆแล้วตัวหนึ่งไม่จะไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้แต่ผมรีบเปิดเพื่อมารีวิวเนาะเนี่ยครับผมตัวไอ quest เนี้ยที่ว่าทะลวงขีดจำกัดดูดวิญญาณของแอ็กเนสหรือว่าควินเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรีบทำก็ได้นะผมเรารอมันเปิดรายวันแล้วก็มาเอาฟรีตรงนี้ก็ได้นะเพื่อเอาสิบ roll ตรงนี้ฟรีครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครชอบหรือว่าใครที่แบบยังไม่มีตัวละครเคลียร์มอนหรือว่าไม่มีตัวของไอโอนาร่างเหนือกาลเวลาเนี่ยก็สามารถเปิดน้องมาช่วยเคลียร์มาช่วยดัน story ได้
丹珠市の標本に載ってない場所には
ใครที่แบบต้องการตัวละครเอาไปตีบอสอะไรแบบเนี้ย
もっと面白い世界が隠れてそうじゃない？
น้องยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะผมมันก็ใช้ตีได้ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเวลาก็สามารถเปิดน้องเอามาตีบอสได้เคลียร์ดัน story ได้แต่ถ้าเกิดใครที่แบบมีไอโอนาเหนือกาลเวลาอยู่แล้วเนี่ย ถามว่าควรเปิดขนาดนั้นไหมผมมองขอมองเลยว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ผมส่วนตัวผมนะ ก็อย่าว่านี่เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับผมคือใช้ไอโอนาไปเหมือนเดิมนั่นแหละเก่งกว่าเนี่ยผมเทียบแบบ อย่างเงี้ยเท่ากันอย่างเงี้ยผมเห็นไหมคือไม่ได้ปลดอะไรเลยนะผมไอโอนามันยิงแรงกว่ายิงรัวกว่า ก็เป็นตีเวทนะผมทีมตัวเนี้ยตัวละครก่อนหน้ามันค่อนข้างเป็นตัวละครที่แบบมาเอามาเสริมเวทค่อนข้างที่จะเยอะเลยทำให้แบบไอโอนายังได้ชูเด่นแล้วก็อีกอย่างตัวของน้องเนี่ย
ねえねえ、
มีแค่ ulti ใช่ไหม
丹珠市の標本に載ってない場所には
แล้วพอน้องใช้ ulti ปุ๊บเนี่ย น้องจะอย่างเงี้ยครับผมไอตัวทุกคนเห็นว่ามิติชี้ชะตาตรงนี้ไหมถ้าตราบใดที่ไอโดมพีระมิดไอโดมเนี่ยของมันยังอยู่อ่ะต่อให้ศัตรูตัวอื่นยังอยู่ในสนามนะน้องก็จะตีแค่ในโดมแต่เนี่ยข้อเสียก็คือ
もっと面白い世界が隠れてそうじゃない？
ถ้าน้องสร้างโดมมาแล้วแล้วศัตรูในโดมไม่มีอ่ะ น้องจะไม่ตีมอนเลยครับผมน้องจะไปตีตัวตัวอ่าเรียกว่าอะไรตีในโดมก่อนเท่านั้น นี่แหละเป็นข้อเสียเราต้องแบบกะระยะเวลาตีดีๆว่าควรใช้จังหวะไหนว่าควรใช้ยังไงให้แบบมันคุ้มค่าที่สุดไม่งั้นนี่ก็คือเราจะเสียตัวละคร damage ไปฟรีๆอย่างของน้องเนี่ยไปเกือบประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณห้าวินาทีเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับ
先輩たちの手記読みすぎてもうボロ。
ส่วนตัวให้คะแนนอยู่ที่ประมาณเจ็ดทับสิบนะครับผม ควรเปิดไหมก็ตามแต่ว่าเราจะชอบจะอวยไหมหรือว่าทีมขาดอะไรไหมนะครับถ้าไม่ขาดทีมมีตัวละครเคลียร์มอนอยู่แล้วมีตัวละครตีบอสอยู่แล้วมีไอโอนาอยู่แล้ว ห้ามได้ครับผมแต่ถ้าทีมยังเพิ่งมาเริ่มเล่นตอนนี้มีแค่ตู้ที่ให้เปิดตัวของควินกับแอ็กเนตก็สามารถเปิดมาได้เลยผมเอามาเล่นคู่กันทั้งน้องควินทั้งแอ็กเนตสามารถใช้ อ่าเรียกว่าอะไรอะในการไต่ story ได้แบบดีแน่นอนครับผมเพราะว่า story มอนมันเยอะอยู่แล้วเนาะก็สามารถใช้ตัวของแอ็กเนสเนี่ยในการเคลียร์มอนเยอะๆได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม